สวัสดีครับ ผมนายภาคิน สนุพัฒนาชัย อายุ 47 ปี มีปัญหาเรื้อรังกับสุขภาพมานานหลายปี เนื่องจากป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง การรักษาของผมก็รักษาไปตามอาการอยู่อย่างนั้นหลายปี เพราะคุณหมอบอกว่าโรคไตไม่มียารักษาให้ควบคุมอาหาร และดื่มน้ำเยอะๆ และทานยาที่คุณหมอจัดให้ ด้วยความที่ผมอยากหาย ก็เลยหันไปพึ่งตัวช่วยทางเลือกพวกอาหารเสริมหลายๆอย่างที่มีหลายๆคนแนะนำบอกว่าดี ลองทานอยู่ระยะหนึ่ง พอคุณหมอนัดเจาะผลเลือด ปรากฏว่าค่าไตผมไม่ได้ดีขึ้นเลย มันกลับแย่ลง ผมก็เลยหยุดทานไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่สาวแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์UMIและฮาร์ทนี่ครับ บอกว่ามีคนที่รู้จักเป็นโรคไตทานUMIและฮาร์ทแล้วค่าไตดีขึ้น ผมก็เลยสั่งแบบทดลองมาทานดูก่อน 10 วัน หลังจากที่ทานไป 10 วันแล้ว อาการที่เคยเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงผม มันก็เริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยมาจนครบ 1 เดือน พอคุณหมอนัดเจาะผลเลือดปรากฏว่าค่าไตของผมดีขึ้นมาก ค่าครีเอตินีนลดลงจาก 4.9 เหลือ 3.7 หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยๆมา การรับประทานก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ฉีกซองแล้วดื่ม แค่นี้เองครับ พกพาก็ง่าย สะดวก ดื่มได้ทุกที่ สุดท้ายนี้อยากแนะนำให้หลายๆท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนผม หันมาลองผลิตภัณฑ์ของUMIดูเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของUMIและฮาร์ทที่ทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ยายชื่อว่ายายจันบุญซื่นตา เป็นโรคเบาหวาน มาแต่พ.ศ. 2543 รักษาตลอดมา เป็นโรคไตพ.ศ. 2559หากินยาตลอดมาว่าพอทุเลา กับบ่เซาพอดีมาเห็นคลิปตัวคลิปยานี่ นี่ก็สั่งมากินจาก16 3 เดือนนะมันขึ้น30กินต่อไปเรื่อยๆเนี่ย6 เดือนมันก็ขึ้นได้40กินต่อไปเรื่อยๆได้9 เดือนมันขึ้น59ค่าไตตอนนี้ยายไม่ค่าไต59ยายเป็นโรคหลายอย่างโรคเบาหวานโรคไต ความดัน กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนหายขาดขาบวมหายขาดกินมาได้5 ปีแล้วตอนนี้ทรงตัวอยู่ได้ใครผู้ใดเป็นโรคเบาหวานโรคไตคือยายเป็นโรคความดันเป็นโรคกรดไหลย้อนกินยานี่เด้อกิน4 โมงเช้ากับ6 โมงแลงกินอย่างละซองแต่ตอนนี้ยายดีขึ้นแล้วยายกินมื้อละซองยายกินแต่4 โมงเช้ารสชาติแซ่บกินง่ายแซ่บคักกินหลายมาได้ก็ได้มันแซ่บกินUMI นี่ละซองสีนี่ละหาผู้ใดอยากดีคือยายสั่งซื้อยานี่เด้อนี่
มันบวมแล้วมันฉี่เหม็นเป็นมาหลายปีนะ
ครับ
แล้วคนนั้นแนะนำทีนี่แนะนำทีมันกินแล้วไม่ได้ผลนะ จนกระทั่งมาแฟนก็ไปเจอของ
อืม
UMI เขาก็เลยสั่งมาลองกินดู
ครับ
ไม่เคยเพลียฉี่ก็น้อยลงไม่บ่อยมากแล้วฟองก็น้อยลงบางจังหวะก็จะไม่มีฟองเลยก็มีความฉุนความเหม็นมันก็เบาลงขาบวมก็ยุบลงหมอเขาก็ถามนะว่าไปกินอะไรเปล่าเราก็ไม่กล้าบอกเขาเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ค่าไตค่าอะไรดีขึ้นเยอะแล้วนะทุกวันนี้ผมก็เลยกับแฟนเนี่ยสั่ง UMI กินมาตลอดแล้วผมก็สังเกตด้วยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยขาผมบวมเนี่ยนั่งทั้งวันทำงานเพราะงานเรานั่งทั้งวันเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
กดไม่มียุบละ
ครับผม
เนี่ยโอ้เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหลังเต่าเลยนะ
ครับ
อูมขึ้นมาเนี่ยคนอ้วนเนี่ย
อืม
เนี่ยมันดีแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเรากินมาทั้งหลายตัวแล้วมันไม่ได้เรื่องอ่ะหมดตังค์ไปเยอะมากหมดไปหลายแสนเลยนะจนมาเจอตัวนี้ล่ะที่มันทำให้เห็นผลได้เราก็ต้องยอมกินแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลยทิ้งอย่างอื่นหมดถ้าคนไหนเป็นนะอยากจะแนะนำให้เขา
ครับ
ลองซื้อกินดูนะกินระยะหนึ่งแล้วเขาจะรู้เอง
อืม ครับผม
นะ
ขอบคุณครับ
ดิฉันชื่อนาง นฤมล อู่อรุณ อายุ 66 ปี อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ดิฉันเครียดมาก เป็นโรคมาเป็นเซตเครียดจนเพื่อนบอกว่าเครียดอะไร ว่าเป็นอะไรอะไรเล่าให้เขาฟัง เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเครียดนะ ตอนนี้มีอาหารเสริมเขาดีมาก คนที่บ้านเขาเป็นหลายคนนะเขาเป็นมา5 ปี 10 ปีเขายังหายเลย แล้วเราเป็นไม่นานเนี่ยสบายมาก ก็ไม่เชื่อไปหาหมอหมอบอกให้ลดอาหารลดอาหารไปแล้ว6 เดือนก็ยังไม่หาย ก็ปกติกินของดีๆ กินของมีปลา มีอะไรทุกอย่าง ก็ไม่หาย ก็ลองสั่งอาหารเสริมตัวนี้นะคะ มาทานดูประมาณสัก 2-3 เดือนไปวัดค่าไตดีขึ้น ก็เลยสั่งมากินเรื่อยๆ พอ6 เดือนไป ตรวจ คุณหมอบอกว่าไตหายแล้วนะ ตกใจว่าไตเราหายไปไหน เขาบอกว่าค่าไตดีขึ้น ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกไขมันก็ไม่มี ความดันก็ไม่มี ทุกอย่างเบาหวานก็ไม่มี เลยฟังคุณหมอแล้วดีใจ คุณหมอไปทำอะไรมา ก็ไม่บอกว่าเราทานยาอาหารเสริมตัวนี้มาที่เขาแนะนำก็มาคิดดูว่าที่ทานไปแล้วอันนี้ไม่แพงเลย ที่เราอายุ 66 ทานยาหรืออาหารเสริมตัวนี้ หายดีใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไง พูดได้อย่างเดียวว่า ดีมาก และมาตอนหลัง ก็เลยสั่งตัวนี้มา อีก อันนี้ก็กินได้ อาหารเสริมเหมือนกัน หัวใจ ไขมันเบาหวานทุกอย่าง แต่ดิฉันจะสลับกันกินนะคะ วันนี้กินอันนี้พรุ่งนี้กินอันนี้ เรามีน้อยเราก็กินน้อย เรามีมากเราก็กินมาก วันละ2 ซองก็ได้ หรือวันละซองก็ได้ เพราะของเขาดี แล้วก็หาย เชื่อนะคะ ไม่ได้โกหก พูดความจริง ตอนนี้ค่าไตดีแล้วค่ะ คุณหมอยังตกใจว่าไปทำอะไรมา แต่ตอนนี้พูดได้เลย ค่าไตของดิฉันนะคะ อวดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่าไตค่ะ ค่าไตของดิฉันนะคะ เห็นไหมคะ จะชัดไหมคะ ค่าไตค่ะ สุดยอด อาหารเสริม2ยี่ห้อนี้ ขอรีวิวแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ